โอ้โห
ข้างหลังแม่ง
ข้างหลังโอ้โห
บนนี่มัน
มหกรรมอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยทำอะไรกันได้เบาๆหน่อย ไปแล้วจะมีนักปั้มด้วยนะ นักข่าวแสงเดือน
มึงนี่ก็ได้นี่เนี่ย
ลงคาเฟ่
ถามมา
อยู่ในกรุงเทพ มีอย่างนี้ไม่ชมวิวบ้างก็ดีนะมีแต่ในสวนสัตว์พาต้านะ ภูเขาจำลอง
โอ้โหรอพวกนั้น
มันเลยน้อง ไม่เสียว มันเลยน้องเดี๋ยวมีเสียว
เสียวได้
ยังไม่ถึงเลยครับ
ยัง รอคอย
เอ้
โอ้แบบมีเสียวมีเสียว มีเสียว อยากถล่มไปแพ้เนี่ยจมที่หาเลย
ตอนไม่เห็นก็ท้ามกูเยอะนะมันยังไงลำบากไหมน้ำลึกไหมอะไรบอกไม่ถูก
มันต้องเห็นเองต้องมาถ่ายไม่ได้ดูหลังหิน
หินเหินหินเดินอากาศใช่
มันจริงๆเอาก่อนนี่มาเรา ร้องเพลงนะร้องเพลงเจ้ายิวนะยิวร้องเพลง
เที่ยวก่อนนี่แพ้ไม่ไปหรือเปล่า
ที่ก่อนก็มาพยางเนี่ยพยาง เช่นนั้นมีคณะของเด็กๆสิงห์บุรีมาคณะ ผู้จัดการ
มากล้องเราทำหน้าที่หน่อย
โอ้นะ
นี่เขาเรียกน้ำตกฟีด
น้ำตกสมอสมอ
จับแกะเลย
โอ้นะมันออกจากไหนเนี่ย
น่านั่งกินเหล้าเนี่ยอ้นมาตรงนี้นะ อะไรเรียแดง
ไม่ปอดบวมก็มาเลยเนี่ย
มีสองอย่างอ่ะ
โอ้น้ำตกข้างบนนู่นเลยนะ
โอ้โหโน่โน่โน่โหมากเลยสวยไหมสวยไหม
ถ่ายหน่อย
ถ่ายกันไป
ถ่ายกันมาถ่ายกันมา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยได้ถ่าย อะไรนะอะไรนะลงแล้ว
ล่วงเหรอไม่ล่วงฮะ
อีกกล้องอะไรนะ
สวยจักรยานยิงเลย โอ้สวยนะจักรยานเหลือเกิน
ไม่ได้เอาล้อมาเอาหน่อย
เอ้ยงั้นแหละงั้นแหละ
งั้นแหละงั้นแหละ
ขยับแล้วเนาะขยับ
แล้ว เอ๊ะคณะเรามันมี ปวดหลังที่หายวานเล่นบอล
เอาคอสเพลนะคอสเพลเลยอ่ะ
อะไรพ่อเทศอะไรวะ
ไม่พอคอสเพลอ่ะ
โอ้โหโคตรเทศอ่ะ หน้าเอา
ไปที่ KFC นั่น
เต้
ที่ KFC นั่น
เส้นทางมันโหดจริง
เอไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ย
มันตามไว้นะห้ามลืมนะตรงนี้นะ
ไว้จำไว้ ชอบลืมเนี่ยตรงนี้
แสงการุณแก่เรา ได้ทำได้พอได้
ตรงไหนเอ่ย
ดาวสองล่าง
อ๋อ
นี่เอาละเว้ยเอาเว้ยได้เพลงแล้วเว้ยงั้นได้เพลงแล้วเว้ย
ชัดเลยชัดเลย
ชัดหน่อยชัดหน่อย
ขาเหยียบ
หมื่นท้ายหมื่นท้ายอ่ะ คันท้าย โอ้ลุงโอ้โห
นี่จับลุงได้แล้ว อุ้ยโถงเลยอ่ะ อุ้ยสองลอนเนี่ย
สองวันเลยเหรอ
สองวันเลยโอ้
เบิ้ลเลยนะ
หัวตามหัวตามกันใหญ่
ดูแต่ข้างหน้าไม่ได้เยอะ
จับผมก็ได้
โอ้นี่แหละ สุดยอดเลยเนี่ย
ยอด ฮะ แพ้หนวกหูจริงๆโอ้ตังตังลั่นไปหมดแล้วแพ้ มันนึกว่าเขาขายของกันเมื่อกี้
น้องก็บอกว่าโอ้โหเสียงดังนี้เก้งเกิ้งหนี
เดี๋ยวข่าวสดก็ไม่ได้
ข่าวสดไม่ได้
ไม่ทำข่าวอีก
โยแพ้ก็กดทีนะใช้แรงงานผู้หญิง นี่เล็กบอกไม่ใช่ว่า เนี่ยอัดวิดีโอไว้ด้วยเล็กก็บอกว่านะอย่าว่าแต่กวางหนีเลยโยยังอยากจะหนี
กลัววิวเด็กกลัว
ไม่เห็นเราแหละ
เย็นดีเนาะแถวนี้
ตกแฟตได้ยุ่งเรื่อง
ตกแฟ
แต่ไม่สวยว่าถ้าใช้แบบไม่สวยทันทีเลย
ได้
นะครับ ย้อนขาลงกันเลยครับ
นั่นเมื่อกี้ขายที่เต็มตัวป่ะจ๊ะเต็มตัวค่ะแล้วก็เห็นนะ
เออแล้วเว้ย เดี๋ยว